จากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องราวเรื่องของสินค้าทางการเกษตรนะคะโดยเฉพาะเรื่องของข้าวนั่นเองที่เป็นสินค้าส่งออกหลักของไทยนั้นนะคะก็มีเรื่องของการพัฒนาในส่วนของพันธุ์ข้าวต่างๆกันมาอย่างต่อเนื่องสำหรับในส่วนของกลุ่มธุรกิจพืชครบวงจรเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะก็จะไปติดตามกันเรื่องราวของความสำเร็จการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ ซี พี ตองหนึ่งนะคะในพื้นที่จังหวัดสระบุรีพร้อมกับมีการตั้งเป้าขยายตลาดข้าวหอมมะลิรวมถึงข้าวเหนียวนะคะที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายในระยะเวลาสามปีด้วยกันนะคะเราไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานนี้กันค่ะ
ป้ารำพึงสีทองอุ่นเกษตรกรตำบลจระเข้อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตหลังตัดสินใจใช้เมล็ดข้าวขาวพันธุ์ ซี พี ตองหนึ่งบนที่นาสิบไร่โดยคาดหวังว่าจะได้ผลผลิตกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมจากการเก็บผลผลิตครั้งนี้เช่นเกษตรกรรายอื่นๆพร้อมกันนี้ได้เตรียมขยายพื้นที่ปลูกข้าวพันธุ์ ซี พี ตองหนึ่งอีกหนึ่งร้อยไร่หลังเห็นความชัดเจนด้านคุณภาพเมื่อเปรียบเทียบกับแปลงใกล้เคียงคือรวงข้าวโตทนต่อโรคเพลี้ยกระโดดและแมลงศัตรูพืช
ประหยัดไปเยอะ แล้วป้าหว่านปุ๋ยครั้งเดียว หว่านปุ๋ยไปครั้งเดียวสิบไร่ ป้าซื้อข้าวพันธุ์ข้าวมาสิบห้าถัง ปลูกไปปลูกไว้สิบไร่ แปลงเนี้ยน่าจะได้สิบ สิบตันอะสิบเกวียน จะ ได้ได้สิบเกวียน แต่จะฝากหรือเปล่าไม่รู้แต่ป้ากะแค่นั้น
จังหวัดสระบุรีเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นำร่องภาคกลางที่เครือเจริญโภคภัณฑ์เดินหน้าตีตลาดพันธุ์ข้าวขาว ซี พี ตองหนึ่งพร้อมต่อยอดเปิดโรงเรียนชาวนาหลังประสบผลสำเร็จในพื้นที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเมื่อปีที่ผ่านมาโดยตั้งเป้าหมายสามปีข้างหน้าจะขยายตลาดพันธุ์ข้าวหอมมะลิและพันธุ์ข้าวเหนียวในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อันนี้ต้องใช้เวลาผมคาดว่าสักสามปีนับตั้งแต่ปีห้าสี่เป็นต้นไปนะครับเราก็จะตั้งโรงเรียนชาวนาให้ครบตามในเขตที่เรามีการส่งเสริมอยู่แล้วก็จะขยายไปในเขตที่เป็นนาปีซึ่งทางภาคอีสานกับทางภาคเหนือซึ่งจะใช้ข้าวเหนียวกับข้าวหอมมะลิตรงนี้เราก็อยู่ในระหว่างวิจัยข้าวเหนียวลูกผสมกับข้าวหอมลูกผสมที่จะออกมา
สำหรับการขยายตลาดและเปิดโครงการโรงเรียนชาวนาครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างธุรกิจข้าวกลุ่มธุรกิจพืชครบวงจรเครือเจริญโภคภัณฑ์และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ในการเป็นแหล่งเงินทุนสนับสนุนให้เกษตรกรมีทุนในการซื้อพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพโดยธกส.ให้วงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำในอัตรา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือน เป้าหมายถัดไปกลุ่มธุรกิจพืชครบวงจรเครือเจริญโภคภัณฑ์จะเดินหน้าขยายตลาดพันธุ์ข้าวเปลือกให้ครบทั้ง สิบหก จังหวัดทั่วประเทศโดยเฉพาะจังหวัดที่ปลูกข้าวเป็นหลักและพื้นที่ในเขตชลประทานที่สามารถทำนาได้สองครั้งขึ้นไป วัชราพงษ์จิติปานะถ่ายภาพทีมข่าวเกษตรเทคโนโลยี TNN24 รายงาน